ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมพระกรอบทองแกะลายธรรมดาขอบแคบด้วยนะครับผม ก็ อันนี้นะทรงนี้ไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะ ก็เป็น หลวงปู่ทิมนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงพระที่หลังนะเราพูดถึงตัวกรอบก่อน กรอบรู้สึกว่าลูกค้าจะนำพลาสอัดพลาสติกมาเองสำหรับทรงนี้นะถ้าจำไม่ผิด เขาอัดพลาสติกมาเองนะ แล้วก็เลือกแบบของทางร้านนะผมก็แค่แต่งพลาสติกแล้วก็ เข้ากรอบนะสำหรับองค์นี้ลูกค้าไม่ได้ ไม่ได้แคร์สำหรับลวดลายอะไรเขาก็จะต้องการแค่ขอบแคบๆไม่แน่ใจว่าเอาจะเอาไปให้ใครหรือจะให้เด็กใส่หรือผู้หญิงใส่นะก็เลยเน้นขอบแคบเป็นแข้งสิงรอบนะครับ แล้วก็ห่วงสามลอนนะไม่มีไข่ปลาเขาเน้นว่าเอาห่วงสามลอนแต่ไม่มีไข่ปลาแต่ขอฐานเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะเห็นนะครับฐานสามเหลี่ยมเป็นอย่างนี้ ปกติเนี่ย ผมจะไม่มีสามเหลี่ยมด้านบนนะผมจะมีแค่ห่วงสามลอนติดไข่ปลาแล้วก็ ขีดเส้นเป็นฐานนะแต่อันนี้เขาต้องการความแข็งแรงแทนที่จะมีไข่ปลาขอเป็นแผ่นสามเหลี่ยมปะลงไปแทนนะ เป็นลักษณะแบบนี้ข้างๆก็เป็นไม้เรียปกติ หลังก็ลายกระหนกจุนทรายปกตินะครับผม กรอบอันนี้นะอยู่ที่ สามจุดห้าแปด กรัม ประมาณเกือบเกือบสลึงยังไม่ถึงสลึงนะพอจริงๆซะไซส์นี้ถ้ากรอบปกติน่าจะถึงประมาณสี่กรัม น่าจะมีสี่กรัมนิดๆแต่พอเป็นขอบแคบเนี่ย ก็เลยลดลงมานะครับ เหลือ สามจุดห้าแปด กรัมนะครับแกะลายธรรมดา กำลังดีนะไม่เยอะไปไม่น้อยไปเหมาะกับช่วงที่ราคาทองกำลังสูงขึ้นนะ น้ำหนักประมาณนี้กำลังดีกับดีไซน์แบบนี้นะ ตอบโจทย์นะครับผม ก็ พูดถึงตัวพระนะพระเป็นพระพิมพ์ประจำวันจันทร์นะพระพิมพ์ประจำวันจันทร์ปางห้ามญาตินะ สังเกตมือท่านนะฮะปางห้ามญาติ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเนื้อผง รุ่นบรรจุกรุนะบรรจุกรุปีสองห้าหนึ่งเจ็ด ลองไปหาดูได้อันนี้น่าจะเป็นองค์แรกที่ผมเลี่ยมไปนะรุ่นเนี้ยครับ ปกติหลวงปู่ทิมจะเป็นพวกเหรียญ พวก ขุนแผนอะไรประมาณนั้นที่ที่เลี่ยมเลี่ยมไปนะอันนี้จะเป็นพิมพ์แรกที่เคยเห็นนะ รุ่นบรรจุกรุนะฮะเปิดเข้าไปเลยครับข้อมูลพิมพ์ไปที่ผมพูดนะ พระพิมพ์ประจำมันจะมีประจำวันเกิดวันวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะมันจะพิมพ์ต่างกันก็เป็นปางแต่ละปางนะครับ แต่เนื้อเนื้อผงรุ่นบรรจุกรุเนี่ยผมว่ามีข้อมูลให้อ่านในอินเทอร์เน็ตคร่าวๆนะครับ ว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรนะหาไม่ยากเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับองค์นี้นะครับผม ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหลังคลิปเลยนะครับผมส่วนช่องทางติดต่อ ไลน์ แอดนะครับเป็น ไลน์ แอดอยู่ด้านต้นคลิปทางซ้ายล่างผมขึ้นไว้ตรงซ้ายล่างนะครับ เป็นช่องทางที่ตอบไวที่สุดนะครับก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับใครสนใจกรอบกรอบพระองค์นี้ทางร้านไม่ได้จำหน่ายพระนะพระต้องนำมาเองนะถ้าถ้าได้สนใจกรอบทรงแบบนี้ก็ทักเข้ามาคุยกันได้ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือราคานะครับณเวลานั้นผมก็จะประเมินคร่าวๆหรือว่า ท่านใดสนใจสอบทรงอื่นนะก็แอดไลน์เข้ามาคุยแล้วก็ถ่ายรูปพระมานะครับผมจะส่งแบบไปให้ดูนะครับ แล้วก็ประเมินคร่าวๆว่าท่านชอบแบบนั้นราคาเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ที่เหลือก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ